สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กของผมเองนะครับผม แล้วก็อัดคลิปไว้เผื่อเป็นแนวทางว่าใครอยากจะลองเปลี่ยนนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมจะเช็คประสิทธิภาพของแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กที่ผมใช้อยู่นะครับผม การเช็คแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้เป็นเว็บของ Microsoft นะครับผม อันนี้ บอกว่าสำหรับ Windows สิบเอ็ด นะ แต่ว่า เอ่อ Windows สิบ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ขั้นตอนก็ตามนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับก็เปิด เอ่อ ค้นหานะครับเป็น Command Prompt นะครับใน เอ่อ แถบค้นหาของตัวเองนะครับผม แล้วก็ให้กดตรงนี้นะครับ Run as admin นะครับ หรือว่าจะคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ Run ด้วย admin ก็ได้ครับผม มันก็จะเด้งขึ้นมาถามนะครับผมก็กด yes ไปนะครับผม โอเค มาหน้านี้มานะครับผม เราก็ก๊อปตรงนี้ไปเลยนะครับ หรือใครจะพิมพ์ตามก็ได้ ก๊อปถึงแค่ตัว T นะครับ อย่าก๊อปตรงข้างหลังไปนะครับผม ก็ระวังนะครับ Ctrl V นะครับผม กด Enter ครับ รอมันสักครู่นะครับผม มันก็จะขึ้นว่า batteryreport เนี่ย สร้างขึ้นแล้วที่ไดรฟ์ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับผม นี่นะครับผมก็เข้ามาตามนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาไดรฟ์ C นะของตัวเองนะครับผม แล้วก็เข้า Windows นะครับ แล้วก็ System สามสิบสอง นะครับ แล้วก็หาไฟล์ชื่อ batteryreport นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ก็อาจจะหายากนิดนึง ก็ตรงนี้ไฟล์มันค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ ลากมาเปิดใน Microsoft อย่างเงี้ยครับ หรือจะดับเบิลคลิกเปิดก็ได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าสมมติใครหาไม่เจอก็ Copy ผ่านตรงนี้นะครับผม Ctrl C แล้วเราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับผม แล้วก็วางได้เลยนะครับผม ก็ได้เหมือนกันครับ batteryreport นี้มันก็จะบอกเกี่ยวกับสุขภาพแบตเตอรี่ของเรานะครับผม อย่างอันนี้คือแบตเตอรี่ที่ติดตั้งในเครื่องผมนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ลูกเดียว เอ่อ ตามดีไซน์ของมันนะมันต้องจุ สามหมื่นแปดพัน มิลลิวัตต์อาวนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้นะครับมันก็เหลือประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับผม มีรอบชาร์จประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รอบนะครับ ซึ่ง ผมก็ขอบอกก่อนว่าตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เป๊ะนะครับสำหรับเครื่องผม เพราะว่าเครื่องผมอะลง Windows ใหม่ ดูได้จากตรงนี้นะครับผม ครั้งแรกที่มันบันทึกคือปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เดือนสี่นะครับ อ้าวไม่ใช่นี้ โทษครับ อันนี้นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนสี่นะครับ เอ่อ ดีไซน์มัน สามหมื่นแปดพัน เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ตัวแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จได้ เต็มอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็คือ ตอนนั้นผมใช้มาประมาณปี สอง ปีแล้วมันก็เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็ลดลงเรื่อยๆ เหลือประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ มันก็จะมีบางช่วงที่อยู่ เก้าพัน บางทีก็ หกพัน นะครับ มันก็ขึ้นลงอยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะลองถอดตัวที่ชาร์จของผมนะครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมลองถอด เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่สักพักหนึ่ง คือจริงๆถ้าแบตเตอรี่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แบบ มีความจุลดลงเฉยๆ แต่ไม่ได้เสื่อมอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ของผมคือ มันลดแล้วมันเสื่อมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิด Speed Test แล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ จะเห็นว่าผมแบตผมลดไป แปดสิบสี่ แล้วนะครับผม ซึ่งผมเพิ่งถอดเมื่อกี้เลย ผมชาร์จมาเป็นชั่วโมงแล้ว ตั้งทิ้งไว้นะครับ ก็ตอนนี้แบตลดเหลือ แปดสิบสี่ แล้ว ก็ แปดสิบสาม แล้วเนี่ย ถ้ามันไม่เสื่อมมันก็ใช้ได้นะครับ แต่นี้มันเสื่อมด้วยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับผม โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบตที่ผมสั่งมานะครับผม เดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ไขน็อตข้างหลังออกก่อนนะครับผม ผมก็มีหลายตัวอยู่ โอเค น็อตแต่ละตัวมันจะขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก็เรียงไว้ให้ดีๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เห็นสีฟ้าๆไหม อันนี้คือเป็นน้ำยาล็อกเกลียวนะครับผม ถ้าไขครั้งแรกๆมันอาจจะมีไขยากนิดนึง แต่นี่ผมไขไว้หลายรอบแล้ว ไขมาเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าแบตเตอรี่เป็นยังไงก็มันก็น้ำยาล็อกมันก็ไม่มีผลแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่นี่คือโน้ตเฉพาะโน้ตบุ๊กผมนะครับ รุ่น ASUS เค สี่ ห้า หก ยู นะครับผม มันจะมีน็อตซ่อนอยู่อีกประมาณ สอง ตัวนะครับผม อันนี้เป็นน็อตสล็อตแรมนะครับ อืม มันจะมีซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว นี่นะครับผม ตัวเล็กๆ แล้วก็มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผม มีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่นะครับ โอเค ไขออกแล้ว เราก็ค่อยๆแงะมันขึ้นมานะครับผมเรียบร้อยนะครับผม หลังจากแกะมานะครับ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ คราวที่แล้วที่ผมแกะไปผมทำตัวนี้หักไป ตอนแรก คราวที่แล้วคือผมแกะเช็คแบตเตอรี่นะครับผมว่าเป็นรุ่นอะไร ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ คำเตือนนะครับผม ตรงส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ ยังมีไฟวิ่งอยู่นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ยังจ่ายไฟอยู่ ฉะนั้นพยายามทำทุกอย่างในห้องแอร์นะครับ คืออย่างของผมเนี่ยเป็นห้องพัดลมก็คือเปิดให้อากาศเย็นๆตลอดเพื่อไม่ให้เหงื่อออกนะครับ เดี๋ยวจะหยดลงไปโดนแผงวงจรแล้วก็ พวกไขควงอะไรอย่างนี้ก็ระวังมันหลุดไปโดนนะครับผม เมื่อจะไขน็อตออกนะครับผม ตรงนี้ พยายามทำด้วยความระมัดระวังนะครับ อ่า ไขควง เปลี่ยนหัวสักหน่อย คันไม่ออก โอเค เกือบไป โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะแบตเตอรี่ออกนะครับผม อันนี้ยกออกได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม แบตเตอรี่ มันจะมีขั้วอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือประกบลงไปได้เลย นี่นะครับผม แบตเตอรี่ใหม่ก็เรียบเนียนดูดี ส่วนตัวเก่านะครับ จะเห็นว่ามัน เนี่ย ไม่รู้มันจะได้ยินเสียงไหม มันจะมีป่องๆนิดนึงนะครับ โอเค ผมก็จะใส่แบตเตอรี่ใหม่ไปนะครับผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะใส่น็อตเข้าไปสองตัว ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเทสนิดนึง ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับผมก็จะลองกดเปิดอย่างนี้เลย โอเค ไฟ power ติดแล้วนะครับผม โอเค จอติดเกือบไป รอด เมื่อกี้ผมใช้จนแบตมันหมดเลยนะครับ ก็คือมันน่าจะไฮเบอร์เนตเก็บไว้ เก็บพวกค่าอะไรที่ผมปิดจอไว้ก่อนปิดจอนะครับโอเค เดี๋ยวผมใส่รหัสสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผม หลังจากใส่รหัสเสร็จมันก็เข้ามาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คแบตเตอรี่สักนิดนึง โอเค ตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อน นี่นะครับ เป็น Hibernate นี่นะครับ พัดลมหมุน จริงๆพัดลมเนี้ยมันมีเสียงด้วยนะครับ ผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเหมือนกัน แล้วก็ตรงตัวนี้นะครับเป็นชิป Wi-Fi ตัวนี้ เครื่องผมก็รับ Wi-Fi ได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็คิดว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนหลายอย่าง จริงๆนี่ผมอัพแรมไปแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น เอส เอส ดี นะครับผม ผมเอามาใส่แทนตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ผมย้ายมาไว้ตรงนี้แทน ต่อไปเป็นขั้นตอนประกอบกลับนะครับ แต่ว่าก่อนประกอบกลับผมขอปัดฝุ่นอะไรนิดนึง แต่ว่านี่ขอไม่ถ่ายแล้วกัน เพราะว่ามันอาจจะยุ่งยากนิดนึง ขั้นตอนประกอบกลับผมก็ ประกอบกลับค่อยๆใส่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็พยายามกด ค่อยๆกดนะครับ มันจะมีกลึกนิดนึงโอเค เริ่มต้นผมจะใส่เจ้าตัวเล็กนี้ก่อน เพราะว่าเป็นตัวปัญหาที่สุด ขันแค่พอตึงๆนะครับผม ใส่น็อตครบเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ไขนะเรียบร้อยนะครับ หลังจากไขครบทุกตัว ผมก็จะมาไขย้ำอีกนิดนึง อย่างตัวเนี้ยที่ไขไปตอนแรก แต่ว่าตอนแรกมันยังไม่ลงล็อก ก็จะมาขันให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ปิดฝาแรม โอเค เดี๋ยวเอาน็อตออกก่อนเรียบร้อยครับผม ก็อย่าลืมเอาเจ้าตัวนี้ปิดนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม ถึงเมื่อกี้ผมจะลองเทสไปแล้ว แต่ว่าก็ยังลุ้นอีกเวลากดเปิดครับผม มาดูกันว่าจะติดไหมเรียบร้อยนะครับ ติดนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบแบตนะครับผมเรียบร้อยนะครับ อันนี้เปิดมาก็มีแบตอยู่ประมาณเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิด batteryreport ให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับผม หน้า batteryreport นะครับผม อันนี้คืออันใหม่นะ ก็อันนี้คือดีไซน์นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ต่างจากของเดิมที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้คือผมรัน command ใหม่นะครับ มันก็เลยทับไฟล์เดิมนะครับ ก็เลยเปิดเป็นคลิปที่อัดไว้ให้ดูนะครับผม จะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันต่างกันประมาณ หนึ่งหมื่น มิลลิวัตต์นะครับ ก็คือ แบตที่ผมใช้เนี่ยซื้อมาเนี่ยเป็นแบตเทียบนะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะมีแบต อยู่หลักๆก็สองแบบก็คือ แบตเทียบกับแบตแท้นะครับ แบตแท้ก็คือเป็นแบตจากโรงงานผู้ผลิตเลย แล้วก็เขาขายแยกมาแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งราคามันอาจจะสูงหน่อย ส่วนอีกเกรดหนึ่งก็คือเป็นแบตเทียบนะครับ ก็คือ พอใช้ได้ก็คือ สเปคคล้ายๆกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับว่าตัวเองมีงบประมาณแบบไหนนะครับ แบตเตอรี่ที่ผมสั่งมาตัวนี้นะครับ ก็เป็นแบต Pre-order มาจาก ต่างประเทศนะครับ ก็ผมคุยกับร้านในแอปส้มแล้วเขาก็มีรับประกันมีอะไรนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ การเลือกซื้อนะครับ ก็พิมพ์ยี่ห้อของตัวเองนะครับ แล้วก็พิมพ์รุ่นอะไร แล้วก็พิมพ์ว่าแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับผม การเลือกซื้อนะครับ ก็เลือกที่เขามีเคยมีขายไปแล้ว แล้วก็ลองดูคะแนนดูอะไรดูครับ อย่าง ผมลองดู อ่า ตัวนี้แล้วกัน ราคาประมาณ ไม่แพงมาก แต่คิดถ้าไม่แพงก็ตีไว้เลยนะครับ ว่าเป็นของเทียบนะครับผม แล้วก็ลองเลื่อนมาอ่านข้างล่างดูว่า มีรุ่นของเราไหม หรือ Ctrl F แล้วก็พิมพ์ไปเลย สี่ ห้า หก ยู นะครับผม อ่า มีรุ่นของเราด้วย การเลือกซื้อแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้ผมอาจจะแนะนำได้ไม่เยอะนะครับผม ที่ผมแนะนำได้ก็คือ ให้แกะดูนะครับผม ของผมเนี่ยคือ ผมลองเอารุ่นมา search หาในแอปส้มแล้ว แต่ว่ายังไม่มั่นใจนะครับผม ก็เลย ลองแกะดูนะครับผม แล้วก็ ลองดูพวก serial อะไรต่างๆนะครับ อย่างของผมเนี่ย เป็น C สอง หนึ่ง N หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด นะครับ ก็เลย ลองมาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างอันนี้นะครับผม C สอง C สอง หนึ่ง N หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด อะไรเงี้ยครับผม ก็ถ้ารุ่นตรงมี แบตอะไรตรงก็ ใช้ได้นะครับผม แต่ว่าให้ดีก็ทักสอบถามกับร้านนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม batteryreport นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะครับผม เดี๋ยวข้อมูลนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ท้ายคลิปนะครับ ตัว report เพราะว่าอันนี้มันอัปเดตแค่วันละครั้งนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ก่อนว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย มันการแกะเครื่องเนี่ยก็คือทำให้หมดประกันนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยซื้อมาก็ต้องดูดีๆนะครับผม ซื้อร้านที่เชื่อถืออย่าซื้อร้านถูกมาก เพราะว่า มันอาจจะทำให้เครื่องเราพังไปทั้งเครื่องนะครับ ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ไม่ดีนะครับผม แล้วก็ระวังเรื่องเหงื่อเราเวลา แกะเครื่องนะครับ ถ้ามีเหงื่อหยดหรือแบบไขควงเราไปสัมผัสโดนอะไรเงี้ย ก็อาจทำให้ภายในเครื่องช็อตได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้แกะแบตออกมานะครับ มันก็ยังมีไฟ ไหลอยู่นะ มันเป็นโน้ตบุ๊กนะ ไม่ใช่ พี ซี สุดท้ายก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าคุณรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเหล่านี้ได้ไหม แบบ ความเสี่ยงที่ว่าอาจจะเครื่องพังนะครับ ถ้าคุณรับได้คุณก็อาจจะลองเปลี่ยนเอง ก็ราคาถูกกว่า แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าคุณไม่อยากเสี่ยงคุณก็ไปร้านก็ได้นะครับผม แล้วก็ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาอัปเดตท้ายคลิปนะครับ เมื่อต้นคลิปผมถ่ายไปเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนแปด นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า สิบเจ็ด เดือนแปด นะครับผม นี่นะครับ สิบเจ็ด เดือนแปด ก็ Full Charge แบตเตอรี่ก็ยังเท่าเดิมนะครับ มี cycle เข้าไป แปด รอบก็คือ ชาร์จไป ชาร์จเต็มไป แปด ครั้งนะครับ โดยอาจจะไม่ได้คิดจาก ศูนย์ถึงร้อย ทุกครั้งนะครับ อาจจะคิดจาก ห้าสิบถึงร้อย สองรอบเงี้ยมันก็รวมกันเป็น หนึ่ง รอบนะครับ อันนี้ก็คือการใช้แบตเตอรี่ของผมนะครับผมวันนี้นะครับ ก็คือช่วงประมาณ เก้าโมงสี่สิบหก เนี่ย ผมชาร์จได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถอดมาใช้ยาวไปจนประมาณแบบ สิบเอ็ดโมงสามสิบแปด ก็คือเหลือ ห้าสิบสอง แล้วก็ประมาณบ่ายโมง ประมาณเที่ยง ห้าสิบแปด นะครับ ก็ชาร์จไปจนมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆจนประมาณ สี่โมงห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่ผมใช้ก็จะเป็นพวก Microsoft Edge พวกหาข้อมูลอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำ Excel กรอกข้อมูลนะครับผม ก็โดยส่วนตัวผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม สำหรับค่าเปลี่ยน ไม่ใช่ค่าเปลี่ยนสิ ราคาแบต เจ็ดร้อย แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ผมเปลี่ยนเองก็คือไม่มีค่าเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลอยู่ในที่น่าพอใจครับ